แม่นี่น้ำใครอะ ไม่กินนะ เอ้าอัดไว้อยู่เหรอ โอเคเราพักกินน้ำแล้วนะจ๊ะ มาต่อไปข้อยี่สิบสามนะลูก อ่ะ ปึ๊บโจทย์ข้อนี้เลย สาม สอง หนึ่ง หนึ่งเท่ากับสิบห้า โอเคมาพี่ขออนุญาตเด้อ เราจะใช้เป็นห้าคูณสามไม่ได้อะแบบง่ายๆเลยห้าคูณสามอ่ะห้าของพี่มาจากสามแฟกนะลูกสามแฟกลบหนึ่งได้ห้าคูณกับสองบวกหนึ่งก็คือสามอ่ะก็จะได้เป็นห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า ปุ๊บอ่ะหรือถ้าใครจะใช้เป็นสี่กำลังสองก็ได้ลูกสี่กำลังสองลบหนึ่งได้สิบห้าหรือจะเป็นสองกำลังสี่ลบหนึ่งได้สิบห้าเหมือนกันนี่ตามนี้เลยปุ๊บ โอเค ไปข้อต่อไปนะลูกอุ้ยอันนี้อันนี้แอบน่ากลัวนะเนี่ยเส้นอะไรเนี่ยยึกยือยึกยือเนี่ย <laughs> มา ปุ๊บสามแปดหกสามนะลูกให้ได้เจ็ดสิบแปด โอเคเดี๋ยวพี่เอาวิธีง่ายก่อนละกันวิธีง่ายพี่จะเอาเป็นแปดคูณกับเก้าแล้วลูกได้เจ็ดสิบสองใช่ไหมลูกเจ็ดสิบสองบวกกับอีกหก หกของพี่มาจากสามแฟกลูกสามแฟกของพี่ก็คือหกอ่ะ เจ็ดสิบสองบวกหกได้เจ็ดสิบแปดนะลูกอ่ะต่อไป วิธีนี้ของพี่ใช้เป็นเก้ายกกำลังสองแล้วสองของพี่เนี่ยมันจะเป็นยกกำลังแปดก่อนใช่ไหมลูก แล้วพี่ใส่รูทเข้าไปเนี่ยคำว่าใส่รูทเข้าไปเนี่ยคือเลขยกกำลังเนี่ยมันจะหารด้วยสอง ตลอด ใส่ไปชั้นหนึ่งคือมันหารด้วยสองหนึ่งครั้ง ก็จะเหลือเป็นเก้ากำลังสี่ใช่ไหมลูกแล้วพี่ใส่ไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะเหลือเป็นเก้ากำลังสอง อ่ะเก้ากำลังสองก็มีค่าเท่ากับแปดสิบเอ็ดใช่ไหมลูกแปดสิบเอ็ดลบสามก็เหลือเจ็ดสิบแปดโอเค ไปต่อจ้าข้อนี้ แปด หก ศูนย์ หนึ่งให้ได้สิบหก โอเคปุ๊บอ่ะ ข้อนี้เราจะเอาแบบตรงตัวเลยก็ได้ลูกแปดบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ได้สิบหก อ่ะหรือจะเป็นแปดคูณกับสองก็ได้ลูกแปดคูณกับสองก็คือหนึ่งบวกกับอีกหนึ่งใช่ไหมได้เป็นสองก็ได้เป็นแปดคูณสองได้สิบหกปุ๊บ โอเค ต่อไปข้อยี่สิบหกลูกยี่สิบหก เจ็ดแปดแปดหนึ่ง ให้ได้สามสิบสาม โอเคมาข้อนี้อาจจะมีใช้ซิกมานิดนึงโอเค ซิกมาของพี่ในข้อนี้พี่จะใช้เป็นเจ็ดถึงแปดนะลูกเจ็ดถึงแปด i บวก i จะได้เป็นก้อนนี้ลูกก็คือเจ็ดบวกเจ็ดแล้วก็บวกแปดบวกแปด มันจะได้เป็นสิบสี่นี่สิบสี่นะลูกบวกกับอีกสิบหกได้เป็นสามสิบ สามสิบต้องบวกกับอีกสามใช่ไหมลูกสามของพี่มาจากแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าใส่ square root เหลือสามใช่ไหมจะได้เป็นสามสิบบวกสามก็ได้สามสิบสาม โอเคต่อไปเอ่อยี่สิบเจ็ดใช่ไหมอุ้ยพี่ลืมอธิบายไอ้วิธีนี้แต่วิธีนี้พี่ พี่เอ๋อพี่ทำ พี่นึกว่ายี่สิบแปดบวกกับแปดได้สามสิบสี่นึกว่ามันห่างกันแต้มนึงแต่ยี่สิบแปดบวกกับแปดมันได้สามสิบหกเออโอเค แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อธิบายไปด้วยอ่ะหนึ่งถึงเจ็ดใช่ไหมลูก i ตัวเดียวมันจะได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกกับอีกแปดใช่ไหมลูกแปดของพี่มาจากแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ใช่ไหมลูกใส่รูทเข้าไปก็จะเหลือแปด อ่ะยี่สิบแปดบวกกับอีกแปดก็จะได้สามสิบหก โอเคอย่าอย่าสามสี่เหมือนพี่นะ พี่พี่เริ่มเออ <laughs> อ่ะต่อไปสี่สามหนึ่งห้าจ้าให้ได้เก้าสิบสี่ โอเคมาขออนุญาตนะจ๊ะข้อนี้พี่ขออนุญาตใช้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบลบกับอีกยี่สิบหกนะลูกซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบพี่ก็คือห้า fac เหมือนที่พี่บอกเลยถ้าเราเจอคำตอบที่มันเก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยแล้วในโจทย์มีเลขห้าเนี่ยโอ้ยสวยเลยแจ่มเลยอืมโอเคแต่เราต้องดูตัวเลขด้วยนะว่ามันลบ แล้วเหลือเท่าตัวนั้นไหมเหลือเท่าคำตอบไหมอ่ะห้า fac ของเราคือหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมลูกหนึ่งร้อยยี่สิบต้องลบกับอีกยี่สิบหก ยี่สิบหกพี่จะมาจากสี่ fac อ่ะก้อนนี้ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมลูกยี่สิบสี่บวกกับอีกสอง โอเค ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลบกับอีกยี่สิบหกจะได้เป็นก้อนนี้เก้าสิบสี่โอเคแล้วก็ตัว ก้อนนี้อ่ะก้อนนี้เป็นซิกมานะลูกซิกมาตัวนี้เป็นหนึ่งถึงหกนะลูก i คูณ i หกมาจากสาม fac นะลูกโอเคได้เป็นเก้าสิบเอ็ด บวกกับอีกสาม สามของพี่มาจากห้าลบ root สี่ อ่ะได้เป็นเก้าสิบสี่โอเคลูกต่อไปข้อยี่สิบแปด เอ้ยเอ้ยอีกอีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่ง อ่ะ สี่สามหนึ่งห้าใช่ไหมลูกข้อเมื่อกี้เลยแต่อันนี้พี่เสริมมาอีก วิธีหนึ่งอ่ะมันจะได้เป็นสามถึง อันนี้พี่ใช้เป็นสามถึงเก้าสิบหกนะลูกเก้าสิบหกของพี่เป็นสี่ fac คูณกับอีกสี่ ยี่สิบสี่คูณสี่ได้เก้าสิบหกนะลูกอ่ะเก้าสิบหก แล้วอันนี้เป็นเงื่อนไข i หาร i ใช่ไหมอ่ะจะได้เป็นเก้าสิบหกลบสามลูกบวกกับอีกหนึ่งได้เป็นเก้าสิบสี่ อ่ะก็คือเงื่อนไข i หาร i เนี่ยเราจะเอาตัวเลขด้านบนลบตัวเลขด้านล่างนะลูก แล้วก็บวกกับอีกหนึ่ง อ่ะโอเค ต่อไปหนึ่งหก หนึ่งหกศูนย์หนึ่งลูก ให้ได้ยี่สิบเก้า อุ้ยแต่ข้อนี้น่าจะยากเลยลูก ยาก ยากอยู่ ยาก ยากพอสมควร โอเค ขออนุญาตนะจ๊ะ ข้อนี้อาจจะต้องใช้ซิกมาเหมือนเดิมเลย ก็คือมันจะได้เป็นหนึ่งถึงเจ็ดใช่ไหมลูก ตัวนี้อุ้ยเจอบ่อยมาก i ตัวเดียวได้ยี่สิบแปดใช่ไหมลูก ยี่สิบแปดบวกกับหนึ่งได้ยี่สิบเก้า อ่ะ ประมาณนี้ i ตัวเดียวหมายความว่าไง หนึ่งถึงเจ็ด ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าไปเรื่อยๆจนถึงเจ็ด อ่ะ มันสิ้นสุดที่เจ็ดนะลูก โอเค ต่อไป อู้ ข้อยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ อันนี้อาจจะหลายวิธีนิดนึง เออ มันได้หลายอันนะลูก โอเค มา จริงๆ เราเห็นยี่สิบสี่เนี่ย เราสามารถใช้สี่แฟกแล้วก็จบได้เลยนะ แต่ว่าเราต้องเขียนตัวเลขก่อน หรือจะใช้เป็นแม่สูตรคูณก็ได้ อ่ะ แม่สูตรคูณเริ่มจาก สิบสองคูณสองลูก อ่ะ สิบสองมาจากเก้าบวกสามลูก สามมาจากรูทเก้า อ่ะ สิบสองคูณสองเสร็จปุ๊บ อ่ะ ต่อไปเป็นหกบวก โอ้ย หกบวกอะไร หกคูณสี่ลูก หกมาจากรูทสามคูณสอง รูทสามอะไร รูทเก้าสิ <laughs> ขอโทษจ้า ขออภัยเด้อ รูทเก้าเหลือสามใช่ไหมลูก สามคูณสองได้หก หกคูณกับสี่นะลูกได้ยี่สิบสี่ อ่ะ แล้วก็ต่อไปนะลูก อันนี้จะเป็นแม่แปดคูณสาม แปดมาจากเก้าลบหนึ่ง อ่ะ ได้เป็นแปดแล้วก็คูณด้วยสาม เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็แปดคูณสามเหมือนกัน แปดมาจากเก้าลบหนึ่ง สามมาจากรูทเก้าได้สาม สามแฟกได้หก หกหารสองได้สาม อ่ะ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะลูก สองบวกหนึ่งได้สาม แล้วก็บวกกับอีกหนึ่งได้สี่ สี่แฟกได้ยี่สิบสี่ลูก นี่ จะเรากำจัดตัวเลขอย่างนี้เลย เออ โอเค ต่อไป ห้าหนึ่งหกสอง ลูก ให้ได้ยี่สิบสี่ อุ้ยเจอยี่สิบสี่อีกแล้วอะ เจอบ่อยมาก อุ้ยแต่ถ้าเจออย่างนี้ เยอะๆก็ดีนะ เจอแบบหลายๆข้อเออลดเลย อะ ต่อไปลูก เรามากำจัดตัวเลขกัน หกลบสองได้สี่นะลูก สี่แฟกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณกับหนึ่งกำลังห้า หนึ่งกำลังอะไรได้หนึ่งหมดเลยนะลูก หนึ่งกำลังเก้าสิบเก้าก็ได้หนึ่ง เพราะว่าหนึ่งมันคูณกันเก้า เก้าตัว ก็ได้หนึ่ง โอเค ก็เป็นยี่สิบสี่ อ่ะ ข้อสุดท้ายลูก อ่ะ สองห้าเจ็ดศูนย์ให้ได้สี่สิบหกโอเค มา ข้อนี้มีอันที่พี่ เอ่อ ได้ใกล้เคียงอันนึง ก็คือจะได้เป็น เจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้าใช่ไหมลูก สี่สิบเก้าลบกับอีกสองได้เป็นสี่สิบเจ็ด อ่ะ สองมาจากห้าลบศูนย์ fac ได้สี่ลูกสี่ใส่ square root ไปก็เหลือสองใช่ไหมลูก โอเค ต่อไปเอ่ออันที่มันคำตอบตรงใช่ไหมลูก พี่ใช้เป็นหนึ่งถึงห้านะลูก i คูณ i มันจะได้ห้าสิบห้าอ่ะ แล้วก็ห้าสิบห้าเนี่ยต้องลบไปอีกเก้าใช่ไหมลูกถึงได้สี่สิบหกพี่ใช้เป็นเจ็ดบวกสองอ่ะ ตัวเลขที่เหลือ แค่นี้เลย ประมาณนี้เลยลูก